เอาสวัสดีครับ
ไปบอกว่าถือ
เอ้ย
สวัสดีครับเมื่อนี้ก็มาเล่นน้ำน้องก้าอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
ว่าได้พบได้พ้อโดนแล้วหลายเดือนแล้ว
อืม
ไปไปเที่ยวไสมาสงกรานต์มาหั่น
โอ้ยแล้ววันนี้วันตัว
อยู่บ้าน
ฮะ
อยู่บ้านเนี้ย
ก็อยู่ตัว
ไปเล่นไสมาสงกรานต์
หมดแล้ว
อยู่บ้าน
อืม
บ้านน่ะ
อยู่บ้านนี่ล่ะว่าเจ้
เก้าแล้ว
ฮะเอานี่เมื่อนี้มาพ้อน้องก้านี่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยฮะเฮ็ดอิหยังอยู่เฮ็ดฟอยนะเฮ็ดฟอยกับพ่อใหญ่เด้อพุ่นน่ะพ่อใหญ่กำลังเฮ็ดด้ามฟอยอยู่พุ่นน่ะพี่น้องทำด้ามฟอยขายด้ามละจักบาทด้ามฟอย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เออสี่สิบ
สี่สิบบาทโอ้ด้ามฟอยพุ่นพี่น้องด้ามละสี่สิบบาทนี่มาอุดหนุนกันได้เด้อบ้านน้องกานี่พี่น้องผู้ใดอยากได้ฟอยอั่นไม้มะพร้าวนะครับ ไปกวดนี่ อันละสี่สิบบาท เป็นจั่งใดฝันดีไปปู่ย่ามาบอกไป
ว่าว่าแล้ววันนี้วันตัวคนเดียว
ตัวใดก่อน
อันนี้ยังหัวเลยต้องตัวมัน
ตัวใดล่ะ
ตัวเก้าหนึ่งเด้อเออ
เก้าหนึ่ง
ฝัน
อ๋อ
มันนั่นมารับได้ปะ
รับกัน
นอนบ่หลับก็เลยฝัน
รับแม่มาสูตรมัดมันขึ้นนอนรับ
โอ้นอนบ่หลับก็เลยฝันได้เก้าหนึ่ง
เดี๋ยวแฟนอยู่เว้ย
เออ
เก้าหนึ่งเก้าสองหนึ่ง
โอ
แล้วที่ซื้อถือเออเดี๋ยว
้ เออ
ลืม
บ่แม่นบ่ได้ไปวัดซื่อๆบ่ก็เลยบ่ได้ถูกเลข
บ่
บ่ได้ออกไปวัดโดนแล้วบ่
ไปทันเทีย ยังอยู่หันละ
โอ้ โอ้
มันกินมันกินไปไม่กิน
ต้องศีลละ
อ่าโอ้นี่นะครับ
ยังอยู่ละ
อ่า
ที่ทำหัวน่ะ
แล้วเรา
อ่า
รับไม่เนาะ
น้องก้านะครับเก้าหนึ่งตัวเดียวเม็ดเดียวเนาะที่เด็ดนะครับน้องก้าน้องกล้าโอ้บ่ได้พบได้พ้อโดนเพิ่นก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้อง
เรื่อยละ
อ่า
ต้องบัดวันกันอยู่
อ่า
ว่านแดด
โอ้ฮ้อนแดด
เนื้อเนื้อก็
อืม
ที่ก็ก็
โอ้